มาฮอดเทิงสุดของ อ่าตาดกวางซี่เลยเด้อพี่น้อยเด้อสุดยอดของตาดกวางซี่แล้วนี่ ที่ว่าอะไรขึ้นมานี่สุดยอดของตาดกวางซี่เลยเด้อ ขอบใจบรรดาทาน
ซื้อขนมให้
อ่า เมนูวาดมาก่อน นั่นก็คือแม่น้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อน้ำคลอง น้ำคลองอยู่ตาดกวางซี่หรือว่าอยู่หลวงพระบางเนาะน้ำคลอง ได้ มาล่าพอ อ่า ทุกมุมของนครหลวงพระบางแม่นขึ้นมานี่ถือว่าสูงสุดแล้วเนาะถือว่าสูงสุดของนครหลวงพระบางแล้วนี่ ถ้าไผได้มานี่ถือว่าฮอดจุดหมายปลายทางแล้ว ฮอดจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหรือว่า ของหลายคนที่ใฝ่ฝันอยากมาหลวงพระบางเนาะ นั่นก็คือ ตาดกวางซี่หรือว่า บอนส้มวิวของนครหลวงพระบางก็ว่าอะไร ขอบใจเด้อ อ่า บาย